สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว มีดพับ เล่มหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่นว่า Ganzo นะครับ หรือแกนโซแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ตัวนี้ ชื่อรุ่นว่า D704 D2 นี่นะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตามาแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวที่อัปเกรดมาใหม่นะครับ ตัวที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ปี 2021 นี่แหละครับ Ganzo มันเป็นมีดที่ขายดีของทางGanzoนะครับ 2 รุ่น รุ่นนี้รุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่เป็นรุ่นนี้ D727M เดี๋ยวตัวนี้ค่อยมารีวิวทีหลังนะครับ นี่นะครับ Ganzo D704 นะครับ เดิมมันจะชื่อรุ่น G704 นะครับ อันนี้เป็นตัวที่อัปเดตมาใหม่ก็เลยใช้รุ่นว่า D704 ตัวเดิมมันใช้ ใบมีดเป็น C40C นะครับ ไม่มีบอลแบริ่ง ตัวนี้อัปเดตมาใหม่ มีระบบลูกปืนแล้วนะครับ แล้วก็อัปเกรด ใบมีดเป็น D2 Stonewash นะครับ ใช้ระบบล็อกเป็น Acid Lock นะครับ หรือทางGanzoก็จะเรียกว่า G Lock นะครับ นี่นะครับ หนาตึ๊บเลยนะครับ นี่ สันหนาตึ๊บเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้งานจริงนะครับ ใช้งานอยู่พักหนึ่ง นี่ดูจาก รอยการเหน็บ นี่มีรอยเต็ม ปกตินะครับ มีใช้งานย่อมมีรอยอยู่แล้ว ตัวนี้ใช้ระบบลูกปืนนะครับ บอลแบริ่ง ลื่นมากเลย นี่นะครับ เปิดลื่น เปิดได้ทุกนิ้วเลยนะครับ นิ้วกลางก็ได้ แต่ต้อง ใช้การฝึกฝนหน่อยนะครับ นิ้วชี้ก็ได้นะครับ เปิดได้ทุกลักษณะเลย เพราะ ลูกปืนมันลื่นมากเลย นี่ คลิปเหน็บก็ สลับฝั่งได้นะครับสำหรับคนที่ถนัดซ้าย นี่นะครับ คลิปเหน็บก็ tip up ครับ อยู่เสียบฝั่งมีดฝั่งนี้นะครับ ดีมากเลยนะครับตัวนี้ ราคาผมไม่แน่ใจนะครับผมได้มา700 800 หรือ 900 แต่ไม่ถึงพันแน่นอนนะครับตัวนี้ ผมจำราคาที่แน่นอนไม่ได้นะครับ ทรงมีดมันจะออกแนวทรงๆเหมือนมีดของเมืองนอก ยี่ห้อหนึ่งนะครับ น่าจะยี่ห้อ Ganzo เหมือนเขาว่าเขามี แรงบันดาลใจนะครับ ทำมีด ออกมาคล้ายๆ ตัวนี้ก็ใช้งานจริงนะครับตัวนี้ ผมไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับตัวนี้ คมมีดก็เห็นไหมครับ แน่นอนครับเล่มนี้เคยรับมาแล้วนะครับเคยตั้งคมใหม่ ตั้งคมใหม่นี่คือไม่ได้ทื่อนะครับวัสดุเป็น D2 ก็รักษาคมได้ดี มันไม่ได้ทื่ออะไรนะครับแต่ผมต้องการ ตั้งคมใหม่อยู่ น่าจะ17 องศาหรือ 20 นี่แหละครับ ต้องการให้มันเป็น คมเหมือนมีดโกนนะครับโกนขนได้นะครับคมกริบเลย ดีมากเลยนะครับรุ่นนี้ ข้างในก็มีการ เหมือนเขาเจาะไล่เบานะครับเพราะมีดเล่มนี้ มีน้ำหนักนะครับมีดค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะ มีการดูการยึดเข้า เนียบมากเลยครับงานดีมากเลยของGanzo อันนี้เป็นGanzoเป็นรุ่นท็อปของเขานะครับงานก็เลยออกมาดีและยิ่งตัวนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาใหม่ด้วยนะครับ อัปเกรดจาก 440C มาเป็น D2 เพราะGanzoนะครับ เขาจะยืนพื้นด้วย 440 อยู่แล้วนะครับ เขาจะทำมีดครับเหมือนเขาเริ่มต้นมาด้วย 440 แล้วก็ อัพมาเป็น 440C แล้วก็พักหลังมาGanzoหรือ Firebird จะใช้เป็น D2 ซะส่วนใหญ่นะครับ มีการอัปเกรดมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ D704-OR นะครับ OR ก็คือ Green เป็นสีมีดที่ผมชอบนะครับ ผมชอบมากเลยยี่ห้อGanzoนะครับ ผมมีหลายเล่มเลยGanzo เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ ภูมิใจจะนำเสนอนะครับ เพราะ หา ยากพอสมควรนะครับ คลิปเหน็บก็แข็งมากนะครับ แข็งบึกบึกบึกบักเลยนะครับเดี๋ยว แล้วมีดก็แข็งแรงมากเลยนะครับ ใบไม่มีคอนไม่มีโยกเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดได้ทุกลักษณะเลยครับ มีดด้วยความที่มีดมันลื่นมากเลยครับ นี่นะครับ สำหรับมือผมอาจจะแอบใหญ่ไปนิดนึง ผมไม่ชอบพกมีดเล่มนี้เพราะอะไรนะครับ เพราะมัน หนักนะครับ มันมีน้ำหนัก แล้วผมส่วนใหญ่ผมจะไม่เหน็บ กับกางเกงนะครับ ผมจะพกใส่กระเป๋านะครับ จะเหน็บใส่กระเป๋า ก็ไม่เคยได้ตัดอะไร มากหรอกครับ เพราะมันใบมีดมันแข็งมากที่จะ เอามาตัดเอามาปอกผลไม้เพราะว่า ไม่ใช่ครับ เพราะมันเป็น D2 ด้วย โดนกรดโดนอะไรนิดนึงมันก็สนิมขึ้นแล้วนะครับ ดูอันนี้ก็ มีสนิมมาแล้วนะครับ จุดๆ อันนี้มาเพราะอะไร เพราะนิ้วเรานะครับ นิ้ว ที่นิ้วเรามันจะมีเหงื่อนะครับ แล้วเหงื่อมันจะเค็ม เวลาเราเปิดใบมีด เราจะใช้การ แตะสตัดตรงนี้นะครับ แล้วนิ้วมันจะไปโดนใบมีดนะครับ มันก็เลยทำให้สนิมขึ้น ต้องดูแลรักษานิดนึงนะครับ เป็น D2 สนิมมันจะมาไวหน่อยหนึ่ง แต่เรื่องความแข็งความ คงทนของ คมนี้สุดยอดครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์หรือใครมีคำถามอยากให้ผม รีวิวGanzoรุ่นไหน ถ้าผมมีเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวนะครับ วันนี้สวัสดีครับ